เพื่อนๆ เพื่อนๆว่าไหมว่าขนมจีนวันนี้อร่อยมากเลยนะ
ก็อร่อยดีนะ แต่เราไม่ชอบกลิ่นกระชายเลยอะ แต่มันมีประโยชน์มากเลยนะ
และมันมีประโยชน์ยังไงหรอ
งั้นเราไปดูกัน สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนางฟ้าใจโคกวด อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงขวัญเดือนดวงกลาง อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูเด็กหญิงชยานิคันโคกวดอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ค่ะ
วันนี้เราจะมาทำน้ำพันช์สมุนไพรกันนะคะ
งั้นเรามาดูสรรพคุณกันก่อนนะคะ กระชายขาวช่วยบำรุงร่างกาย กระตุ้นการไหลเวียนเลือด ช่วยระบบการย่อยอาหาร ลดท้องอืดค่ะ
มะขามช่วยให้ขับถ่ายดีขึ้น รักษาอาการป่วยไข้หรือหวัดได้ ลดอาการคลื่นไส้อาเจียนค่ะ
ใบเตยบำรุงระบบประสาท และลดความดันโลหิตเป็นต้นค่ะ อัญชัน บำรุงสายตา ลดน้ำตาลในเลือดเป็นต้นค่ะ
มะนาวอุดมไปด้วยวิตามินซี ช่วยต้านอนุมูลอิสระเป็นต้นค่ะ เพื่อนๆอาจจะเคยทานน้ำสมุนไพรทั้งหมดมาแล้ว
งั้นวันนี้เรามาลองมิกน้ำสมุนไพรกันดูดีไหม เราก็อยากรู้เหมือนกันว่ารสชาติมันจะเป็นยังไง ไปดูกันเลย
ขั้นแรกนะคะ ใส่น้ำมะขามหนึ่งช้อนนะคะ น้ำใบเตยสี่ช้อนนะคะ อัญชันสี่ช้อนนะคะ น้ำมะนาวสองช้อนนะคะ กระชายขาวสองช้อนนะคะ แล้วก็น้ำเปล่าสองช้อนนะคะ ก็ไซรัปหญ้าหวานนะคะ สองช้อนนะคะ แล้วก็เกลือนะคะ คนค่ะ แล้วก็ชิมนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ
ถึงสีมันอาจจะไม่น่ากินแต่รสชาติมันเยี่ยมมากเลยนะคะ
กระชายขาวที่มีกลิ่นแรงพอเอามามิกซ์รวมกันกับสมุนไพรต่างๆก็เยี่ยมไปเลยนะคะ อืม อร่อย สวัสดีค่ะ